โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องเซรีคริปโตนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin ให้นะครับในมุมมองถัดไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดแล้วนะครับจริงๆวันนี้เดี๋ยวจะมีนับในมุมมองเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแต่ลักษณะรูปแบบก็คือคล้ายคลึงกันนะครับทิศทางยังมองว่าเอ้ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้มากกว่าขึ้นนะครับตัวของ Bitcoin แต่ว่าถ้าขึ้นเนี่ยก็จะมีหน้าเดียวนะครับก็คือจะเห็นได้ชัดแล้วก็ดูง่ายมากนะครับโอเคเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันครับกราฟ Bitcoin นะตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าปัจจุบันนะครับที่ขึ้นมาตรงเนี้ยผมมองว่าไอการขึ้นเนี่ยมันสามารถขึ้นเป็น impulse ได้นะถ้าจะมองหน้าตานะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นในกรณีที่เหมือนแบบจบไปแล้วในกรณีที่เป็น impulse แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็คือตรงนี้จริงๆก็มันก็เป็นอย่างอื่นได้แต่เอาตรงส่วนตรงเนี้ยมันสามารถที่จะมองในทิศทางของขาลงสามารถที่จะมองได้ว่าบริเวณตรงเนี้ยกราฟตัวของ Bitcoin ขึ้นไปจบแถว72,700 ตอนวันที่ 8 เมษายนนะครับเนาะก็คือสามารถมองตรงนั้นได้ ซึ่งบริเวณตรงเนี้ยสามารถที่จะมองว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยมันสามารถมองว่าลงเป็นตัวของ impulse wave ได้ครับตรงเนี้ยเป็น 1 2 3 4 5 นะครับลงมานะครับ แล้วเสร็จแล้วที่ขึ้นตรงเนี้ยเป็นลักษณะที่ขึ้นเป็นตัวของ A นะครับตรงเนี้ยลงมานะเป็น B นะครับแล้วตรงเนี้ยที่ขึ้นไปเนี่ยเป็นขา C นะครับซึ่งลงมาเป็น 1 2 4 5 แล้วก็ขึ้นเป็น A B C ซึ่งตรงเนี้ยสามารถที่จะมองได้ว่าตรงเนี้ยเป็น wave 1นะครับแล้วตรงเนี้ยปรับA B C เนี่ยสามารถมองว่าเป็น wave 2ได้นะครับเนาะคือสามารถที่จะมองประมาณนี้ได้นะครับจริงๆก็ไม่ผิดหรือถ้าไม่ใช่ A B C นะถ้าตรงนี้จะเป็นในกรณีที่แบบเป็นแค่ wave A อย่างเงี้ยตรงนี้ wave B เนี่ยสุดท้ายก็ลงขา C อยู่ดี แต่ลักษณะตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนคือสุดท้ายการลงอ่ะอย่างน้อยมันรุนแรงอย่างแน่นอนครับอย่างน้อยก็ประมาณโซน 50,000 ดอลลาร์แน่นอนนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือในมุมมองที่มองว่าตัวของ Bitcoin เขามีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้มากกว่าขึ้นนะครับเนาะก็หลักๆคือ ตัวของขาลงเนี่ยมองว่าถ้าการขึ้นตรงเนี้ยขึ้นไม่เกิน 72,000 หรือเส้นสีแดงตัวประมาณ 72,700 เนี่ยนะครับเนาะ 72,700 แล้วผมมองว่าตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้แล้วนะครับปรับตัวลงได้แล้วเนาะแล้วก็บริเวณตรงนี้ครับถ้าหากว่าเราไปดูตัวของขา C นะครับขา C เนาะเดี๋ยวผมเปิด1ชั่วโมงแล้วกันนะครับถ้าผมเอาบริเวณตัวของเขาเรียกว่าเส้น trend line นะครับมาตีนะมาตีตรงเนี้ยนะครับ มาตีนะจะเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยคือเขาหลุดเส้น trend line ไปแล้วนะครับเนาะหลุดเส้น trend line ไปแล้วซึ่งตรงเนี้ยถ้าหากว่าแบบมีการหลุดปุ๊บแล้วมีการลงแรงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้อย่างเช่นกันนะครับเนาะประมาณนี้นะอันนี้คือในรูปแบบของลักษณะกราฟสั้นๆแล้วบริเวณตรงนี้ครับขา C เนี่ยถ้าจะมานับกรณีที่เป็น impulse เนี่ยก็สามารถที่จะนับตรงนี้เป็น1นะครับตรงนี้เป็น2แล้วตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น4ตรงนี้เป็น5ได้นะครับเนาะก็สามารถที่จะนับจบได้นะครับประมาณนี้นะ อาจจะมองว่าตรงนี้จะเป็น 1 2 3 4 5อะไรเงี้ยที่เป็น impulse ที่เป็นตัวของ terminal อะไรเงี้ยก็ยังสามารถที่จะมองได้เพราะว่าตัวของกราฟก็เป็น 1 2 3 4 5 6 7 ก็มี 7 คลื่นก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะมองเป็นตัวของ terminal impulse wave ได้ซึ่งถ้าจะเป็น terminal เนี่ยตรงเนี้ยเขาต้องปรับตัวลงแล้วหลุด low บริเวณช่วง ตรงราคา 73,300 นะครับอย่างรวดเร็วเนาะก็ตรงนี้ก็จะต้องทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับถ้าเป็นในกรณีที่เป็น Terminal Impulse Wave นะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือในรูปแบบตัวของกราฟของ Bitcoin นะครับก็ตามที่วิเคราะห์ก็จะประมาณนี้นะครับก็หลักๆนะครับสรุปก็คือตอนนี้ผมมองว่าตัว Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลงมาต่ำๆก็โซน 50,000 ดอลลาร์นะครับเป็นบริเวณต่ำๆเลยนะ 50,000 ดอลลาร์มีโอกาสปรับตัวลงมาได้สูงมากนะก็คือมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนจากขาขึ้นเนี่ยเป็นขาลงแล้วนะครับของตัว Bitcoin หลังจากเนี้ยจะเป็นขาลงใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งที่ลงมาเนี่ยอาจจะเป็นแค่เทรนเริ่มต้นก็ได้นะครับประมาณนี้นะอันนี้คือตัว Bitcoin นะครับแต่ว่าถ้าหากว่ากรณีที่เขาไม่ต้องการปรับตัวเป็นขาลงนะครับถ้าเขาไม่ต้องการปรับตัวเป็นขาลงเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่าการขึ้นตรงเนี้ยนะครับตัวของ Bitcoin เนี่ยคือเขาจะขึ้นไปโดยที่เขาไม่มีการย่อลึกนะครับหรืออาจจะมีแบบ sideway อะไรบ้างแถวบริเวณโซน64,000 65,000 66,000แถวเนี้ยแล้วก็ไปต่อเลยนะครับอย่างแรกนะอย่างแรกคือบริเวณที่เขา sideway โซนนี้หน่อยหนึ่งแล้วไปต่อเลยแล้วตรงนี้จะพุ่งทะลุมีโอกาสไปถึงแสนดอลลาร์ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเขา แต่ว่าถ้าหากว่าเขาไม่ sideway เนี่ยถามว่า หากว่าจะขึ้นต่อแบบขึ้นแบบไม่ย่อถามว่าได้ไหมเป็นไปได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้า Bitcoin เขาต้องการจะขึ้นจริงๆนะครับ ตรงเนี้ยมันมีโอกาสเป็นในกรณีที่ขึ้นแล้วไม่ย่อมากกว่าคือขึ้นแล้วก็ ขึ้นแล้วก็พักแล้วขึ้นแล้วก็พักแล้วขึ้นแล้วก็พักแบบนิดหน่อยไม่ย่อ sideway เลยก็คือมันจะต้องเป็นกรณีอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าไม่เกิดกรณีอย่างที่แบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าขึ้นแล้วย่อพักนิดหน่อยแบบขึ้นแล้วพักนิดหน่อยก็คือตรงนี้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้มากกว่านะครับประมาณนี้สำหรับตัวของกรณีการวิเคราะห์ Bitcoin นะครับโอเคก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันแล้วก็ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือทางเขาเรียกว่าช่องรู้คริปโตนะครับมี ระบบสมาชิกใหม่แล้วนะครับก็คือ20 บาทนำขั้นต่ำแล้วก็ลองดูได้ก็จะเป็น20 บาทระบบสมาชิกนะครับก็จะมีตัวของ wave 1นะครับ wave 3และ wave 5ก็จะมี20 บาทนะครับ80 บาท300 บาทนะครับแล้วก็ 15,000 ที่เป็นนักวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับก็คือบริเวณตรงเนี้ยก็คือถามว่ามันแตกต่างกันยังไง1 3 5ใช่ไหมคือ1เนี่ยสามารถขอเหรียญที่ให้วิเคราะห์ได้1เหรียญต่อสัปดาห์นะครับถ้าเป็นตัวของ3x เนี่ยจะสามารถขอได้5เหรียญต่อสัปดาห์นะครับก็สามารถที่มาอ่านตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็น 5x นะครับที่เป็น300 บาทต่อเดือนเนี่ยจะสามารถที่จะขอเหรียญได้20เหรียญต่อสัปดาห์นะครับนี่ก็ลองมาเช็คดูได้นะก็คือไอ้300 บาทตรงเนี้ยจะเป็นของสมาชิกเก่าที่เคยสมัครด้วยแล้วก็ถ้าใครมาสมัครต่อก็จะมันก็จะต่อให้นะครับเนาะก็คือเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับก็ตอนนี้ผมก็ลดราคาให้มันลงมาต่ำที่สุดก็พยายามให้ทุกคนเข้าถึงได้มากที่สุดเพราะผมก็เข้าใจเนาะว่าเนี่ยบางคน300 บาทมันแพงเกินไปนะครับหลักๆก็ถ้าใครที่ต้องการสนับสนุนผมเนี่ยก็20 บาทก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากสนับสนุนแบบทางอ้อมนะครับก็คือเป็นการสนับสนุนโดยตรงด้วยก็คือกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับกดแชร์ให้ก็ถือว่าขอบคุณมากก็เป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับโอเคผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปละ